วันละตัว EP ที่ 52 ก่อนจะเริ่มเช่นเคย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอของช่อง Mark 3 ครับสำหรับ EP นี้ครับ อยากจะแนะนำหุ้นท่าอากาศยานครับ ก็คือตัว AOT ช่วงนี้ไม่รู้มันฮอตอะไรขนาดนี้นะครับทำให้ราคาเนี่ยบวกกลับขึ้นมาแบบค่อนข้างเยอะทำเอาหลายคนคิดว่าเอ๊ะมันกลับมาจริงหรือเปล่าแต่ก่อนที่เราจะไปดูตรงนั้นครับ เดี๋ยวเราไปรู้จักเขาก่อนดีกว่าว่าเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ เริ่มต้นครับในส่วนของตัว AOT นะครับหรือว่าชื่อบริษัทก็คือท่าอากาศยานนะครับของไทยนี่แหละแล้วก็ในส่วนของบริษัทครับเขาดำเนินกิจการนะครับพัฒนาท่าอากาศยานครับทั้งการบินขึ้นหรือว่าบินลงทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ให้มองง่ายๆครับเปรียบเสมือน hub ของสนามบินของเครื่องบินนะครับที่จะมาบินขึ้นบินลงพักสายพักอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีการแบ่งหลากหลายกันไปเนาะเท่านั้นยังไม่พอครับยังมีในส่วนของการให้พื้นที่เช่าในการลงจอดครับแถมยังมีมูลค่าสินค้าต่างๆที่เป็นแบบ Duty Free ก็ร่วมมือจับมือนะครับกับตัว King Power เนี่ยทำสัญญาร่วมกันนับ 10 ปีนะครับก็จะเห็นว่าใครที่ไปใช้บริการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยเราจะเห็นอยู่เนาะว่าจะมีสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับ Duty Free ต่างๆนั่นเองอันนี้ครับก็จะเป็นธุรกิจหลักๆของเขาครับให้มองภาพเดียวกันเลยว่าท่าอากาศยานครับอะไรก็ตามที่อยู่ในท่าอากาศยานทุกอย่างจะเป็นรายได้ของเขาทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นการขอพื้นที่เช่าสินค้าที่ขายตัวเลขของจำนวนนักท่องเที่ยวบาบาบาพวกนี้นะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของตัว AOT นั่นเอง คราวนี้เรามาดูดีกว่าครับว่าข้อมูลต่างๆสถิติต่างๆมันยังมีความน่าสนใจอยู่ไหมนะครับในสัดส่วนของราคาตอนนี้ครับเริ่มต้นจากราคาก่อนเลยครับตอนนี้ราคานะครับก็สวิงนะครับอยู่ในกรอบตั้งแต่ 43 บาทไปจนถึง 47 บาทมาบอกว่าอันนี้เป็นจุดที่หลายคนเนี่ยเริ่มให้น้ำหนักแล้วนะครับสำหรับตัว AOT เนาะถึงแม้จำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับแต่ในส่วนของพื้นที่เช่าค่าใช้จ่ายต่างๆสัญญาต่างๆตรงนี้มันก็ยัง cover ในส่วนของตรงนี้อยู่ใน 52 สัปดาห์ที่ผ่านมาครับราคาเนี่ยสวิงตั้งแต่ 26 ไปจนถึง 62 ครับช่วงที่มันลงมา 26 เนี่ยหลายคนแบบรอช้อนเยอะมากนะครับพูดถึงเยอะมากว่าเฮ้ยมันจะลงไปต่อไหมหรือว่ามันจะขยับไปยังไงและตอนนี้มันขึ้นมาถึง 40 แล้วนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่แบบโอ้น่าสนใจและอ่ะกลับตัวกลับใจขึ้นมาเรียบร้อยนะครับคราวนี้ในส่วนของ PE ครับที่เป็นอัตราราคาต่อกำไรสุทธิอยู่ที่ 37.44 ครับถามว่าสูงไหมก็ ในมุมของมานะมามองว่าอาจจะแพงไปหน่อยอาจจะแพงไปหน่อยในส่วนของ PE แต่ว่า ในส่วนของตรงเนี้ยมันสอดคล้องไปกับตัวกำไร เพราะว่ากำไรของเขาเนี่ยเพิ่งฟื้นกลับขึ้นมาเนาะดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะต้องรออีกสักระยะหนึ่งถึงจะรู้ว่าเอ้ยมันคุ้มทุนหรือเปล่า กี่ปีล่ะที่จะคืนทุนเนาะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องไปดูองค์ประกอบอื่นๆเพิ่มครับ ต่อมาครับจะเป็นตัว PBV ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแบบค่อนข้างเยอะแล้วนะครับในส่วนของ PBV เนาะใครที่อยู่ในตลาดจะเห็นเลยว่ามันวิ่งมาตั้งแต่ราคาแบบ หลัก10อะหลัก10หลักโอ้อะไรพวกนี้นะครับจนถึงตอนเนี้ยขึ้นไป 60 แล้วก็เด้งกลับลงมาที่ 40 นะครับจนทำเอา PBV เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5.7 นะก็อาจจะมองว่าไม่ได้สูงแต่ว่าตัวที่เป็น PVB band เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 4.6 เนาะมามองว่ามันมีโอกาสย่อต่ออีกสักนิดนึงก็เป็นราคาที่ค่อนข้างถูกแล้วนะในส่วนของตรงนี้นะครับต่อมาครับอัตรากำไรต่อหุ้นขั้นพื้นฐานครับ12 เดือนที่ผ่านมาครับทำกำไรได้ 1.27 บาทครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้สูงเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเคยขึ้นไปถึงประมาณ2 กว่าๆ 3 กว่าๆเลยช่วงที่แบบเศรษฐกิจดีๆเนาะแต่ว่าพอเจอโควิดเข้าไปอะไรเข้าไปเนี่ยเรียกว่าปรับตัวลดลงแต่ตอนนี้รายพวกค่าใช้จ่ายต่างๆหรือว่ารายได้ต่างๆเนี่ยกลับขึ้นมาแล้วมามองว่าเอ้ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะก็น่าเอามาทำการบ้านเหมือนกันนะในสัดส่วนตรงนี้นะครับต่อมาปันผลครับอันนี้ตอบได้เลยว่าไม่น่าดึงดูดมากๆในส่วนของปันผลเนาะเพราะว่าปันผลเนี่ยอยู่แค่ 1.7% เองเรียกว่าน้อยมากๆแต่ก็ไม่แปลกใจนะครับเพราะว่ารายได้มันหายไปค่อนข้างเยอะจะให้ตัวเนี้ยปันผลออกมาได้เนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้ยากส่วนในส่วนแผนของการขยายรูปแบบธุรกิจหรือว่ามี service ต่างๆเพิ่มเติมอันเนี้ยมามองว่าน้อยมากนะครับเท่าที่ไปดูแผนธุรกิจนี้แทบจะไม่มีอะไรที่เสริมเพิ่มเติมจากเดิมเลยมาว่ามันอยู่ในการฟื้นฟูของตัวบริษัทมากกว่าเนาะ ราคาเนี่ยมันก็สะท้อนไปกับตรงนั้นแต่โดยภาพรวมก็ถือว่าโอเคเพราะในส่วนของ ROE เองครับ Return มันอยู่ที่ประมาณ 14% เนาะ 14% เนี่ยเรียกว่าเยอะไหมถือว่าน้อยนะเพราะว่าเขาเคยขึ้นไปถึงแบบเกือบ 30% น่ะ แต่ตอนนี้อยู่แค่ 40% อันเนี้ยอาจจะต้องแบบมองไปอีกสักนิดนึงโดยภาพรวมแล้วเนี่ย การเดินทางหรือว่าจำนวนนักท่องเที่ยวของแต่ละประเทศนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งเลยที่จะทำให้ตัวบริษัท AOT เนี่ยมีความน่าสนใจแล้วก็มีโอกาสเติบโตได้สูงเนาะดังนั้นเนี่ยไม่รู้ว่า ซีเกมเนี่ยจะช่วยไหมเนาะแต่มามองว่าอาจจะยังไม่ได้ช่วยเยอะเพราะว่า1คือการโปรโมทก็ไม่ได้สูงแล้วก็คนที่รู้เรื่องก็ไม่ได้เยอะมากนะครับความน่าสนใจตรงเนี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ดึงดูดพวกนักท่องเที่ยวที่จะให้อยากเข้ามาที่ประเทศไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวที่ก็คือฉันมาเที่ยว เป็นหลักเนาะอันเนี้ยจะเป็นในตัวของบริษัทครับคราวนี้มาดูรายละเอียดครับก็ free float ก่อนเลยในส่วนของ free float ครับจะเห็นว่าผู้ถือหุ้นหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 70% นะครับแล้วก็จะมีรายย่อยอยู่ประมาณ 26% ดังนั้นเนี่ยการที่หุ้นจะวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยอาจจะ มองว่าเป็นไปได้ยาก แต่ว่าในส่วนของ Market Cap ครับถือว่าค่อนข้างดีนะอยู่ในเกณฑ์ที่แบบค่อนข้างสูง เพราะว่ามันอยู่ที่ประมาณ700,000 ล้านนะครับการที่ Market Cap อยู่700,000 ล้านเนี่ยถือว่าเขาเป็นหุ้นขนาดใหญ่ ดังนั้นเนี่ยการขยับตัวของเขาทีนึงเนี่ยทำให้ดึงตลาดได้เลยนะถ้าเราไปดูนะครับดังนั้นความน่าสนใจตัวนี้ก็ถือว่ายังมีครับแต่การเข้าซื้ออาจจะไม่ได้หวือหวารุนแรงเหมือนแบบหุ้นเล็กหุ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่เขามี free float ค่อนข้างสูง นะครับอ่ะต่อมานี่ปันผลกับตัว Price to Sale ครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สูงแล้วถ้าซื้อตอนนี้มามองว่ายังไม่คุ้มครับถ้าซื้อตอนนี้นะราคาอาจจะยังไม่คุ้มอาจจะต้องแบบมันรอมันย่อลงมาจริงๆในโซน20กว่าบาทเนี่ยอันเนี้ยเป็นจุดที่น่าซื้อน่าลงทุนมากๆสำหรับตัว AOT นะครับต่อมาอัตรากำไรนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับถือว่า เป็นกำไรที่บริษัทเขาทำได้เนาะแล้วก็จะเห็นแนวโน้มของเขาเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วนี่เดี๋ยวดูภาพรายปีดีกว่าดูภาพรายปีจะค่อนข้างชัดครับแนวโน้มเนี่ยกลับมายืนนะจุดปัจจุบันได้แล้วอยู่ที่ประมาณ 10,000 ล้าน นะครับแต่ว่าปีนี้มามองว่าเขาปิดไม่สวยเท่าปีที่แล้วนะถ้าเทียบกันตรงๆนะครับปีที่แล้วเนี่ยปิดอยู่ที่ประมาณ 19,000 ล้านใช่ไหมแต่ปีนี้คือน่าจะปิดอยู่ที่ประมาณ 17,000 ถึง 18,000 นะครับอาจจะ drop ลงมานิดนึงเนาะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของจำนวนนักท่องเที่ยวแหละที่มันมีหายไปแล้วก็อัตรากำไรนะครับที่ทำได้เนาะอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับ รายละเอียดแหล่งที่มาต่างๆครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่เริ่มต้นเนาะเขาก็จะมีเกี่ยวกับทำ airport ทำพื้นที่เช่าที่เป็น ground service นะครับก็จะมี hotel hotel เนี่ยจะเป็นส่วนน้อยมากๆก็จะเป็นโรงแรมที่ co-chain ร่วมกับตัว AOT นั่นแหละนะครับแล้วก็เกี่ยวกับระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆที่เป็นแบบ กล้องวงจรปิดอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งในตัวของบริษัทแล้วก็ทำที่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับประมาณการรายได้ต่างๆผลประกอบการที่ออกมาครับก็ได้เรียกได้ว่า drop ลงทุกรอบทุกไตรมาส <laughs> ไม่มีไตรมาสไหนที่รู้สึกว่าดีเลยมีแค่ cover ไตรมาส 4 ที่บวกขึ้นมาแต่บวกน้อยมากนะครับหลักแบบร้อยไม่ถึง100 ล้านอันนี้ก็ถือว่ายังทำอัตรากำไรเร่งขึ้นมาได้ไม่สุดนะ ก็ต้องติดตามต่อนะครับ ต่อมาปันผลครับเรียกว่าใครที่บอกว่าปันผล 1.7 เนี่ยไม่สูงเนี่ย payout ratio ล่อไป 63 นะหมายความว่ามันก็สูงนะถ้าดูจากอัตราตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ย พอเราเห็นอัตราการปันผลที่สูงแบบนี้นะครับแต่กำไรเนี่ยเร่งไม่ขึ้นครับหมายความว่าอันเนี้ยในอนาคตข้างหน้าถ้ามันยังเป็นแบบนี้อยู่ก็อาจจะต้องติดตามแล้วก็ต้องระมัดระวังกันสักนิดนึงใครที่ถืออยู่เนาะอาจจะมองถึงโกรทมองถึงการเติบโตอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะไปมองในส่วนของตรงนั้นแทนเนาะถ้ามองถึงการปันผลเนี่ยอาจจะแบบเป็นไปได้ยากเลยทีเดียว ต่อมาครับนี่ครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเลยที่เขาอยู่ในช่วงแบบปรับปรุงฟื้นฟูของตัวธุรกิจเนาะเนื่องจากในช่วง ถ้าเราดูเนี่ยในปี 2122 ในปีที่ผ่านมากำไรมันไม่มีเลยแล้วก็ cash flow มันหายไปมันเพิ่งมาฟื้นเอา2ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับก็ปี 24 แล้วก็ปี 25 เพิ่งกลับมากำไรหลักหมื่นล้านเนาะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่แบบ หลายคนเนาะอาจจะมองว่าหุ้นตัวเนี้ย turnaround กลับมาแล้วมาร์คเองก็เป็นหนึ่งในนั้นครับที่มองว่าตัวเนี้ยกำลังจะกลับมาเนาะแต่ราคาเนี่ยมันดันสูงไปสักนิดนึงเนาะ เพราะว่า มันดันไม่มีเหมือนกับยังไงอะ innovation หรือว่าตัวธุรกิจใหม่ๆที่เรามองรู้สึกว่าอนาคตเนี่ยมันจะ growth กลับมาเนาะนอกจากแบบมารอจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะมีการฟื้นฟูแล้วก็เพิ่มกลับขึ้นมาดังนั้นตรงนี้ก็อาจจะต้องติดตามกันสักนิดนึงครับ ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะสามารถทำกำไรกลับมาได้ไหมเพราะว่า PE ตอนนี้ถือว่าสูงอยู่สักนิดนึงแต่ PBV เนี่ยในช่วงก่อนหน้านี้มันถือว่าต่ำนะตอนนี้ก็อยู่ในระดับที่มันสูงขึ้นมาแล้วก็ต้องไปรอดูกันสักหน่อยแหละว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูดีกว่าว่าแล้วปัจจัยอะไรนะครับที่จะมีผลต่อตัว AOT กันบ้างเริ่มต้นจากปัจจัยที่เป็นเชิงบวกก่อนแล้วกันเนาะการฟื้นฟูครับต้องบอกว่าการฟื้นฟูเนี่ยถือว่าทำได้ดีครับจำนวนนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้โดยสารไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวนะรวมถึงผู้โดยสารด้วยเนาะบินทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นครับบวกกับรายได้ของค่าบริการและพวกค่าธรรมเนียมเนี่ย มันก็ปรับตัวดูดีขึ้นด้วยนะมันเลยทำให้ พวก สินค้าที่วางขายหรือว่าบริการที่อยู่ในสนามบินน่ะมันได้รับความนิยมไปด้วยเนาะบางคนอาจจะมองว่าก็ไปซื้อของดิวตี้ฟรีซื้ออะไรเงี้ยมันทำให้รายได้รวมของตัว AOT อ่ะปรับตัวสูงขึ้นด้วยครับถ้าในส่วนของสินค้าและก็บริการเขาเนี่ยถือว่าดีต่อมาครับจะเป็นโครงสร้างฐานของธุรกิจครับต้องบอกว่าตั้งแต่การปรับตัวแล้วก็ฟื้นฟูตัวโครงสร้างขึ้นมาเนี่ยมามองว่าตัว AOT สามารถบริหารแล้วก็จัดการได้ค่อนข้างดีนะระบบโลจิสติกหรือว่าภาพรวมนโยบายการเดินทางอะไรพวกนี้ครับถือว่าเอื้อนะครับแล้วก็ตอบโจทย์กับพวกจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามา cover เนาะและยิ่งแบบเราไปใช้บริการเราจะรู้เลยว่าสนามบินพวกสุวรรณภูมิเนี่ยสามารถบริหารแล้วก็จัดการได้ค่อนข้างดีนะครับในส่วนของตรงนี้เนาะต่อมาครับจะเป็นตัว EPS ครับแล้วก็ ROE เนาะอันเนี้ยถือว่าเป็นจุดเด่นที่เริ่มฟื้นกลับขึ้นมานะครับทั้ง EPS ที่ตอนนี้อยู่ที่ 1.27 ใช่ไหมแล้วก็เขามองว่ามันจะขึ้นไปถึงประมาณเกือบ2เลยดังนั้นตัวเนี้ยมันก็มีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นในอนาคตเนาะถึงแม้ปันผลจะไม่สูงอันนี้ก็ไม่ว่ากันไปเพราะว่าเรามองระยะยาวในการเติบโตนะครับ ROE ก็ถือว่าดีครับผลตอบแทนพอสมควรเนาะ 14% แต่ถ้าทางที่ดีได้สัก 25% เนี่ยจะ work มากๆเลยครับโอเคคราวนี้เราไปดูที่ปัจจัยเสี่ยงหรือว่าข้อควรระวังสำหรับตัวนี้มีอะไรกันบ้างครับเริ่มต้นครับต้องบอกว่าวิกฤตทุกอย่างครับส่งผลกระทบโดยตรงกับตัว AOT เลยเนาะโรคระบาดหรือแม้แต่เงินเฟ้อดอกเบี้ยโดนหมดทุกดอกนะครับเรียกว่า cover จบน้ำมันขึ้นสงครามเนี่ยโดนทุกอย่างนะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้ถ้ามันผ่านไม่ได้ถือว่ามันค่อนข้าง strong แล้วก็แข็งแกร่งนะเพราะตัวบริษัทเนี่ยมันโดนปัจจัยภายนอกเนี่ยถาโถมเข้ามาเยอะมากๆแค่จำนวนนักท่องเที่ยวที่ลดลงหรือว่าผู้โดยสารที่ลดลงไม่พอยังมาโดนเรื่องพวกนี้เข้าไปอีก อันต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของ valuation ครับอย่างที่มาบอกก็คือ PE กับ PBV แล้วก็ปันผลเนี่ยมันยังดึงดูดนักลงทุนไม่มากพอครับมันเลยทำให้ตัวราคาเนี่ยมันยังไม่สะท้อนกับตัวรายได้ที่เป็นความเป็นจริงเนาะ ทางที่ดีครับมองว่า upside ตรงนี้อาจจะยังไม่ได้เยอะนะครับส่วนมากจะมองเป็น downside มากกว่าก็อาจจะไปรอในโซนกรอบล่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูดิว่ากรอบล่างมันอยู่ในกรอบตรงไหนครับต่อมาครับอันสุดท้ายครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบปลอดภาษีแล้วก็เกี่ยวกับระบบสัมปทานครับตัวนี้ต้องบอกว่ามันมีเงื่อนไขแล้วก็ผลกระทบที่เยอะมากๆเราจะเห็นข่าวก่อนหน้านี้ครับที่มีการปิดในส่วนของ Duty Free King Power บางส่วนนะครับในส่วนของสนามบินสุวรรณภูมิออกไปเนี่ยก็มองว่ามันลงทุนไปแล้วแบบอาจจะไม่ได้คุ้มนะครับแล้วก็การที่เอาของไปขายจำนวนนักท่องเที่ยวลดลงเปิดไปเสียค่าเช่าฟรีอะไรพวกนี้มันก็อาจจะยังไม่คุ้มทบต้นทบดอกเนาะแล้วก็ตัวบริษัทเองที่เกี่ยวกับการบินนะครับเขาก็มองว่ารายจ่ายของเขาไม่ว่าจะเป็นพวกค่าน้ำมันค่าดูแลค่า maintenance พวกนี้รวมถึงค่าพนักงานเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ cover ในส่วนของตรงนี้ไป ก็เป็นตัวหนึ่งแหละครับที่เป็นปัจจัยเสี่ยงเนาะเพราะว่าถ้ารัฐบาลมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ไอตัว AOT ได้รับผลกระทบทุกรอบไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่เราก็ต้องไปตามกันดูครับว่าแล้วรอบนี้จะผ่านไปได้ไหมแต่มามองว่าแนวโน้มตัวนี้ถือว่าดีครับใครที่อยากมองหาหุ้นที่แบบมี turnaround กลับอ่อนๆขึ้นมาตัวนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วก็ตอบโจทย์ในส่วนของตรงนี้ดังนั้นเนี่ยเราสามารถเก็งกำไรในส่วนของตัว AOT ได้นั่นเอง นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดครับในส่วนของ AOT คราวนี้เราไปดูในส่วนของกราฟบ้างว่ากราฟเป็นยังไงกันบ้างครับเริ่มต้นก่อนเลยนะครับในส่วนของกราฟเนี่ย แนวโน้มนะครับนี่ถ้าเพื่อนๆดูนะ ก่อนหน้านี้ครับราคาแบบเคยแบบหลัก20กว่าแล้วก็เห็นไหมครับขึ้นมาที่60ไปแตะ70ขึ้นไป80เจอโควิดเข้าไปดอกเดียวครับกลับลงมาที่40กว่าแล้วก็ขึ้นไปอีกเหมือนจะกลับมาครับแล้วก็โดนวิกฤตครับทั้งเงินเฟ้อสงครามเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเพียบนะครับจนตอนนี้ร่วงลงมาตอนที่มันลงมาอยู่ในหลัก27ครับมีการตั้งไว้แล้วแต่ว่าแบบไม่แมทนะครับก็เลยไม่ได้ซื้อต่อแต่ตอนนี้ม้ามองว่ามันเป็นกรอบแรกของการ breakout ที่ค่อนข้างสวยนะสำหรับตัว AOT นะครับดังนั้นเนี่ยกรอบที่เราสนใจในการเก็งกำไรนะครับม้ามองว่า 48.25 จะเป็นกรอบแรกนะครับแต่จริงๆเนี่ยตั้งไว้ที่ 41.75 นะมันอาจจะแบบมองไป ไกลสักนิดนึงแต่ว่าอาจจะไปเล่นในกรอบนั้นแต่การที่จะเล่นครับมาร์คแนะนำอย่างนี้ว่าให้เพื่อนๆรอครับหลังวันที่11ธันวาเพราะว่าหลัง11ธันวาเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ปันผลเนาะราคาเนี่ยมันจะมีการรูดลงมาอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับทุกครั้งที่มีการปันผลดังนั้นเนี่ยรอหลังปันผลถ้าเพื่อนๆจะรอเก็บนะครับก็ยังสามารถที่จะเก็บได้เพราะม้ามองว่า volume มันมาแล้วก็ตัว MACD RSI รวมถึงตัว DMI มันตอบมากๆดูสิดูจากแท่งเขียวที่เกิดขึ้นนะครับวิ่งขึ้นไปแบบสุดมากๆนะครับรวมถึงในส่วนของ RSI เอ่ย MACD เอ่ยเนี่ยที่มาขึ้นให้ดูอยู่ในกรอบเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นเนาะว่ามันก็น่าสนใจจริงๆนะครับแล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่หลายคนเนี่ยอาจจะใช้ในการวางแผนลงทุนได้เนาะดังนั้นโดยภาพรวมครับตัว AOT นะครับถ้าเป็นข้อมูลทางสถิติเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่กลางๆครับถ้าเป็นอัตรากำไรเนี่ยมาว่ามีโอกาส turnaround ครับส่วนภาพรวมปัจจัยข้อดีข้อเสียเนี่ยแนวโน้มเนี่ยมามองว่ามันมาในทิศทางดีมากกว่าความเสี่ยงนะเพราะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวอะไรเอ่ยเนี่ยมันน่าจะมีแนวโน้มที่ปรับตัวดีขึ้นแล้วก็ซีเกมน่าจะช่วยประคองให้มันได้ผ่านตรงนี้ไปส่วนแนวกราฟไม่ต้องสืบครับรอหลังปันผลอันนี้ก็สามารถที่จะเริ่มวางแผนทันที ก็เป็นจุดที่เราสนใจนั่นเองครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ EP ที่ 52 นี้ครับก่อนจะจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอของช่อง Mark 3 แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าจะเป็นตัวไหนนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะมี 5 หุ้นนะครับที่ทำผลกำไรดีแล้วก็มีแนวโน้มเติบโตขึ้นในปี 2026 นี้นะครับก็ติดตามได้เลยมาในปีนี้แน่นอนครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับสวัสดีครับ